ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์เหนือกว่าเยอะ 10 สถิติน่ารู้เกมลิเวอร์พูลพบเบิร์นลีย์ เปิด 10 สถิติน่าสนใจเกมลิเวอร์พูลรับมือเบิร์นลี่ย์ 17 นัดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีก หงส์แดงชนะได้ถึง 13 เกม ขณะที่เฟอร์กิล ฟาน ไดค์เตรียมเล่นเกมลีกนัดที่ 250 เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำทัพหงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์ในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย คล็อปป์หวังนำทีมกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้หลังนัดล่าสุดออกไปพ่ายอาร์เซนอล 1-3 ทำให้แม้เวลานี้หงส์แดงยังนำเป็นจ่าฝูงมี 51 คะแนนจาก 23 นัด แต่ก็โดนแมนซิตี้ไล่จี้มาเหลือแค่ 2 แต้ม แถมเรือใบสีฟ้ายังเล่นน้อยกว่า 1 เกมด้วย สำหรับเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับมือเบิร์นลี่ย์มี 10 สถิติที่น่าสนใจดังนี้ ลิเวอร์พูลชนะ 13 เสมอ 2 และแพ้ 2 ในการเจอกับเบิร์นลี่ย์ทั้งหมด 17 เกมพรีเมียร์ลีก การเจอกันครั้งสุดท้ายของทั้งสองทีมเกิดขึ้นในวันบ็อกซิ่งเดย์ปีที่แล้ว ลงเอยด้วยลิเวอร์พูลชนะ 2-0 โดยได้ประตูจากดาร์วิน นูนเญซและดิโอโก้ โชต้า เฟอร์กิล ฟาน ไดค์จะลงเล่นพรีเมียร์ลีกนัดที่ 250 โดย 67 เกมแรกเกิดขึ้นสมัยเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตัน โจโกเมสจะลงเล่นเกมลีกนัดที่ 150 โดย 21 เกมแรกเกิดขึ้นสมัยเล่นให้กับชาร์ลตันแอตเลติก ลิเวอร์พูลไม่แพ้ที่แอนฟิลด์ 26 เกมหลังสุดในทุกรายการ และยิงได้ถึง 77 ประตู ลูกทีมของคล็อปเสียไป 9 ประตูที่แอนฟิลด์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้น้อยสุดในทุกทีม ลิเวอร์พูลลงเล่นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2022 โดยเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 และโชต้าทำ 2 ประตู เคอร์ติส โจนส์ลงเล่นพรีเมียร์ลีกนัดแรกในเกมพบเบิร์นลี่ย์ที่แอนฟิลด์เมื่อเดือนกรกฎาคม 2020 เบิร์นลี่ย์เป็นฝ่ายยิงประตูแรกของเกมได้ 4 จาก 6 เกมหลังสุดที่ไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์ ในสมัยเป็นนักเตะนั้นแวงซอง กอมปานีกุนซือเบิร์นลี่ย์ไม่เคยมาชนะที่แอนฟิลด์จากการเล่น 8 นัดกับแมนซิตี้แต่เคยทำได้ 1 ประตู 3 กองกลางลิเวอร์พูลที่จะสร้างความสมดุลในเกมกับเบิร์นลี่ย์ในค่ำคืนนี้ 22 นาฬิกา อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ เคอร์ติส โจนส์ วาตารุ เอนโด เมื่อโดมินิค โซบอสไลยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริง ส่วนเตียโก อัลคันตาร่าก็ดันมาเจ็บซ้ำที่บริเวณกล้ามเนื้อ และไรอัน กราเฟนแบกกับฮาวิเอลเลียตเวลาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง มักที่จะทำผลงานไม่ออกเล่นไม่ค่อยจะดี จากการสัมภาษณ์ล่าสุดของเจอร์เก้น คล็อปป์เมื่อวานนี้เจ้าตัวเองก็ย้ำว่าแม็กอลิสเตอร์กับเอนโดนั้นสามารถที่จะเล่นด้วยกันได้แม้ว่าแม็กอลิสเตอร์จะเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 มาโดยตลอดแต่เมื่อเอนโดกลับมาแล้วและตัวจริงอย่างดอมก็ไม่ฟิตเพราะฉะนั้นตอนนี้3คนแม็กอลิสเตอร์โจนและเอนโดน่าจะเป็น3กองกลางที่จะเป็นกำลังหลักของทีมในเวลานี้ ก็ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยตอนนี้แม็กอลิสเตอร์โจนและเอนโดก็น่าจะเป็นแผงกองกลางตัวจริงของคล็อปอย่างแน่นอน และอย่างที่บอกไปกราเฟนแบกกับเอลเลียตก็ดีแต่สิ่งที่สู้3คนนี้ไม่ได้ก็คือการเล่นเกมรับซึ่งในเกมที่แพ้อาร์เซนอลเราจะเห็นเลยว่าคล็อปโบยใส่กราเฟนแบกที่ข้างสนามขนาดไหนกัน ดิอาโก อัลคันตาราน่าเสียดายที่ต้องเป็นแบบนี้ขอขอบคุณบทความจาก HOSSALONSO ช่วงนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกปี 2019-2020 เจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานนัดมานั่งดื่มกันที่โรงแรมกูสบันลอฟซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองที่สวยงามอย่างซาเฟลเดนตอนนั้นลิเวอร์พูลเข้าแคมป์ช่วงพรีซีซั่นที่ประเทศออสเตรียแล้วเลยถือโอกาสนั่งดูเกมนัดชิงชนะเลิศระหว่างบาเยิร์นกับเปแอสเชพร้อมกันไปในตัว ทุกคู่สายตาจับจ้องไปที่เตียโก อัลคันตาราซึ่งทำผลงานโดดเด่นตลอดทั้งเกม และเป็นคีย์แมนสำคัญในการช่วยให้บาเยิร์นคว้าแชมป์ยุโรปมาครอง ฟอร์มการเล่นของเขาทำให้คล็อปที่เชื่อมั่นในฝีเท้าเตียโก้อยู่แล้วก็ยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้นไปอีกว่านี่คือนักเตะชั้นยอดที่จะเข้ามาเพิ่มมิติใหม่ๆให้กับลิเวอร์พูลได้ คล็อปยกให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ครบเครื่องมากที่สุดและเป็นกองกลางที่มีความสมดุลมากที่สุดเท่าที่ตัวเองเคยเห็นมาคล็อปกับเป๊ปลินเดอร์มือขวาคนสนิทมักคุยกันอยู่ประจำว่าลิเวอร์พูลยังจำเป็นต้องเป็นทีมที่คาดเดาไม่ได้ต่อไป ทั้งคู่อยากให้บรรดาคู่แข่งคาดการไม่ถูกว่าลิเวอร์พูลคิดจะทำอะไร นี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาทำงานกันอย่างหนักเพื่อรับประกันว่าสไตล์การเล่นของทีมจะพัฒนาขึ้นในทุกๆปี ตอนแรกเตียโก้ใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกอีก 4 ปีด้วยตัวเลขค่าเหนื่อยคือ 12 ล้านปอนด์ต่อปีหรือราวๆ 230,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่มีเสียงปลายสายตอนช่วงเดือนมิถุนายนคาบข่าวกระซิบบอกว่าคล็อปต้องการให้ย้ายมาร่วมงานกันที่ลิเวอร์พูล เพียงแค่นั้นดาวเตะพรสวรรค์สเปนิชก็เปลี่ยนใจ ช่วงต้นปีนี้ดูเหมือนว่าเขาเตรียมจะขยายสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกแล้วล่ะแต่จากนั้นความสนใจของลิเวอร์พูลเพิ่มมากขึ้นและนั่นก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทันทีเพื่อนของครอบครัวเตียโก้เผยกับดิแอธเลติก การคุยกันอย่างจริงจังกับลิเวอร์พูลเพิ่งเริ่มขึ้นเมื่อราว 3 เดือนก่อนก่อนย้ายมีข่าวลือเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่บ้างเหมือนกันแต่ความสนใจจากลิเวอร์พูลชัดเจนเอามากๆและมีความตรงไปตรงมาตั้งแต่แรกเลยด้วย เขามั่นใจมานานหลายเดือนแล้วว่าเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับที่นั่นแน่ๆคล็อปชื่นชอบเตียโก้มานานและชัดเจนว่าเตียโก้ก็นับถือตัวกุนซือเยอรมัน ความรู้สึกนั้นของเตียโก้เกิดขึ้นจากการที่เขาได้พูดคุยกับคล็อปตอนเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายปี 2019 ที่บาเยิร์นมิวนิกของเขาแพ้ลิเวอร์พูล 1-3 คารังอาริอันส์อารีนา ซึ่งช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเตียโก้เพิ่งทึ่งกับบรรยากาศสนามแอนฟิลด์จากเกมเลกแรกที่ทั้งสองทีมเสมอกัน 0-0 และการได้เห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019-2020 ก็ยิ่งทำให้เขาอยากสัมผัสกับเกมลีกสูงสุดอังกฤษสักครั้งหนึ่งในชีวิตมากขึ้น หลังอิ่มเอมคว้าโทรฟี่มากมายตลอด 7 ปีที่เยอรมนี เตียโก้บอกกับทางบาเยิร์นว่าต้องการหาความท้าทายใหม่ๆ ข้อเสนอสัญญาใหม่ถูกปฏิเสธ เตียโก้แน่วแน่ที่จะย้ายออกจากทีม โดยตอนจบฤดูกาล 2019-2020 เขากล่าวอำลากับเพื่อนๆ และไม่คิดว่าตัวเองจะกลับมาศูนย์ฝึกซ้อมซาเบเนอร์สตาร์ทอีก ส่วนบ้านพักในเมืองมิวนิกเตียโก้ก็ขายไปเรียบร้อย อย่างไรก็ตามการย้ายทีมยังไม่เกิดขึ้น เตียโก้ต้องรอต่อไป และเขากลับมาร่วมซ้อมช่วงพรีซีซั่น 2020-2021 กับบาเยิร์นอีกครั้งหลังจบช่วงปฏิทินทีมชาติ แต่ท้ายที่สุดช่วงเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีที่ 17 กันยายน 2020 เตียโก้ได้รับการแจ้งว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ดและฮาซาน ซาลีฮามิซิดสองผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นบรรลุข้อตกลงกันได้แล้ว เตียโก้บอกลาเพื่อนร่วมทีมกับสตาฟอีกครั้ง และฮันซี่ ฟลิกเทรนเนอร์บาเยิร์นก็แสดงความยินดีกับคล็อปที่ได้นักเตะชั้นยอดและคนที่นิสัยดีมากๆไปร่วมทีม เขาเป็นหนึ่งในคนชั้นยอดและเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพมากที่สุดของโลกสำหรับลิเวอร์พูลแล้วมันคือฝันที่เป็นจริงสำหรับเขา เขาใฝ่ฝันที่จะได้เล่นในพรีเมียร์ลีกมานานแล้ว ฟลิกให้สัมภาษณ์ในวันนั้นทันที เมื่อทั้งสองทีมตกลงกันได้และเรื่องค่าเหนื่อยเป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกันที่จำนวน 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จิมโมซอนแพทย์ของลิเวอร์พูลบินตรงไปยังมิวนิกทันทีเพื่อตรวจร่างกายของว่าที่นักเตะใหม่ และเสื้อหมายเลข 6 ที่เตียโก้ชื่นชอบก็ตกเป็นของเขา หลังเดยัน ลอฟเรนเจ้าของคนเก่าย้ายไปเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก คล็อปได้คนที่ตัวเองมองว่าเก่งจนถึงขั้นเป็นตัวเปลี่ยนเกมมาร่วมทัพ เขาพยายามเรียกร้องอย่างหนักเพื่อให้ดีลนี้ลุล่วงได้ด้วยดี และสุดท้ายไมค์กอร์ดอนประธานของ FSG และเอ็ดเวิร์ดก็จัดให้ตามคำขอ ตอนนั้นการมาของเตียโก้ถือว่าขัดแย้งต่อนโยบายการเสริมทัพสโมสร ลิเวอร์พูลชอบนโยบายการลงทุนกับแข้งดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงอยู่เสมอ ขณะที่คล็อปเองก็มีนิสัยชอบปั้นนักเตะให้ก้าวไปเป็นผู้เล่นระดับโลกมากกว่าการซื้อคนที่เข้าข่ายเป็นแข้งชั้นยอดอยู่แล้ว ขนาดพวกที่มีค่าตัวสูงๆอย่างเฟอร์กิล ฟาน ไดค์และอลิสซอนก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนักในตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่กับทีม ซึ่งต่างกับเตียโก้อย่างสิ้นเชิง เตียโก้คือผู้เล่นอายุเกิน 26 ปีคนแรกที่คล็อปยอมจ่ายเงินเพื่อได้ตัวมา นับตั้งแต่ปี 2016 ต่อจากรักนาคลาวานเซนเตอร์แบ็กเอสโตเนียนที่เขายอมใช้เงิน 4.2 ล้านปอนด์ดึงมาร่วมทีมจากเอาบวก มันไม่ใช่ว่าทีมนักวิเคราะห์ข้อมูลของลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อรองให้สโมสรยืดระยะเวลาการไล่ล่าตัวเตียโก้ ที่จริงแล้วดีลนี้เลยระยะเวลาการแนะนำเรื่องการเสริมทัพของทีมแล้วด้วยซ้ำแต่ทว่าเอ็ดเวิร์ดขอให้ทีมงานนักวิเคราะห์ช่วยกันประเมินตัวเลขผลงานของเตียโก้ ซึ่งผลจากการวิเคราะห์ก็แสดงให้เห็นถึงเหตุผลว่าทำไมคล็อปถึงอยากได้ผู้เล่นคนนี้มาร่วมทีมเป็นอย่างมาก ความเชี่ยวชาญในการผ่านบอลและการเล่นอย่างสร้างสรรค์ของเตียโก้เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้ว แต่จุดเด่นด้านอื่นของเขาที่ถือว่ามีความสำคัญต่อลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก คือผลงานด้านการแย่งบอลกลับมาครอง และการเล่นในพื้นที่แคบๆด้วยการเก็บบอลเอาไว้กับตัว ในตอนที่เจอกับสถานการณ์กดดัน ติอาโก้มีคุณสมบัติทุกอย่างตรงตามที่ลิเวอร์พูลต้องการ เรื่องอาการบาดเจ็บของเขาเป็นสิ่งที่หลายคนกังวล ติอาโก้เคยมีอาการบาดเจ็บตรงหัวเข่ารุนแรงเมื่อปี 2014 ส่งผลให้เขาต้องพักนาน1 ปี แต่ลิเวอร์พูลไม่ได้กังวลเรื่องนี้เมื่อเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นนักเตะที่แข็งแรงสุดๆ ด้วยการลงเล่นทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติถึง 220 เกมตลอดช่วง 5 ฤดูกาลก่อนย้ายมา อย่างไรก็ตามเวลาผ่านไป 4 ปีเตียโก้มีช่วงเวลาไม่น่าจดจำเท่าไหร่ในสีเสื้อแดงเพลิง แม้ว่าเขาลงเล่นไป 98 นัดแต่จนถึงตอนนี้เตียโก้ก็ไม่ได้ลงสนาม 98 เกมจากปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นกัน อิงตามข้อมูลจาก FBref แล้วก็พบว่าจากจำนวนเกมที่พอจะลงสนามได้นั้น เขากลับไม่เคยได้ลงเล่นเกิน 50%แม้แต่ฤดูกาลเดียวกับลิเวอร์พูล โดยตลอดช่วง 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเขามีค่าเฉลี่ยการได้ลงเล่นในสนามแค่ 45.5% กลับกันช่วง 4 ฤดูกาลที่เคยอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเขาได้เล่นไปเฉลี่ยถึง 65.8% นอกจากนี้ตลอดหลายปีที่กับลิเวอร์พูลเตียโก้ลงเล่นแบบครบ 90 นาทีเพียงแค่ 30 นัด เทียบไม่ได้เลยกับตอนลงเล่นให้บาเยิร์นในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 กับ 2018 ถึง 2019 ด้วยซ้ำ 2 ซีซั่นนั้นเขาได้เล่นครบ 90 นาทีไปทั้งหมด 33 เกมกับ 32 นัดตามลำดับ มันเป็นสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิดสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง หลังคืนสนามในรอบ 10 เดือนเกมบุกเยือนอาร์เซนอล เตียโก้กลับบาดเจ็บอีกครั้ง แล้วยังไม่ทราบว่าเขาจะได้กลับมาลงสนามในนามนักเตะลิเวอร์พูลอีกหรือไม่ เพราะสัญญากับสโมสรกำลังจะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้ ติอาโก้ อัลคันตาราคือนักเตะชั้นยอดที่ถูกจำกัดโอกาสโชว์ฝีเท้าด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ น่าเสียดายที่เราไม่ได้ความต่อเนื่องของเขากับลิเวอร์พูล ส่วนเจอร์เก้น คล็อปป์คงคิดแบบนั้นไม่ต่างกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ